ลิเวอร์พูลต้องลุ้นนะครับว่าจะมีชื่อของเฟเดริโก เคียซาลงเล่นนัดแดงเดือดหรือไม่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมต้อมธนรัชต์เฟื่องไทยกุลนะครับจะมาพูดถึงความพร้อมของทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับที่จะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับศึกแดงเดือด ยกแรกนะครับฤดูกาล 2024-2025 ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีความพร้อมสุดๆนะครับเอาเรื่องของ นักเตะก่อน นักเตะตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับขาดเพียงแค่เคอร์ติสโจนคนเดียวเท่านั้นนะครับที่อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยบอกว่าไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับตัวหลักคนอื่นๆพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าจะเป็นอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูแนวรับสมบูรณ์หมดทุกอย่างนะครับแดนกลางก็แข็งนะครับแล้วก็แนวรุกพร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับทั้งโมซาร่าโชต้าแล้วก็หลุยส์ดีอาร์ตซึ่งน่าจะเป็น3ประสานแดนหน้าที่ลงตัวจริงนะครับส่วนแดนกลางก็น่าจะยึดชุดเดิมนะครับทั้งโซบอสไลกาเฟนแบกแล้วก็แม็กอลิสเตอร์นะครับไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่ว่าคำถามของแฟนหงส์รวมทั้งแฟนบอลทีมอื่นๆเนี่ย โอกาสของทางเฟเดริโก เคียซ่า แนวรุกคนใหม่ทีมชาติอิตาลีเนี่ยพร้อมที่จะลงเจอแมนยูเลยหรือไม่ ล่าสุดทางอาร์เนอร์สล็อต ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับบอกว่าลงซ้อมกับทีมแล้วนะครับแต่ว่ามีโอกาสสูงที่จะไม่อยู่ในทีมในเกมวันอาทิตย์นี้มากกว่าที่จะมีชื่ออยู่ในทีมนั่นหมายความว่าไม่น่าจะมีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าถ้าตัวเจ็บเพิ่มนะครับหน้างานมีตัวเจ็บเพิ่มก็อาจจะใส่ชื่อของเฟเดริโก เคียซ่าอยู่บนม้านั่งสำรองก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับส่วนสถิติที่น่าสนใจนะครับ5นัดหลังสุดที่พบกันเนี่ยเอามาฝากกันหน่อยนะครับ แมนยูชนะ1นัดเสมอกัน2นัดลิเวอร์พูลชนะ2นัดนะครับการเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับลิเวอร์พูลถล่มไป 3-0 แต่ว่าอย่าเอามานับรวมเลยครับเอาเป็นว่านับเฉพาะเกมอย่างเป็นทางการฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลกินแมนยูไม่ได้เลยนะครับแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะถล่ม 7-0 ในบ้านตัวเองก็ตามแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ย3นัด ในบ้านลิเวอร์พูลเสมอ 0-0 นะครับ FA คัพแมนยูเฉือนชนะลิเวอร์พูล 4-3 แล้วก็ไปเป็นแชมป์นะครับแล้วก็เสมอกับลิเวอร์พูลในบ้านของตัวเองเกมพรีเมียร์ลีก 2-2 แม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีฟอร์มที่ดีในช่วงเวลานี้นะครับในพรีเมียร์ลีกเปิดมา2นัดเนี่ยชนะรวดนะครับยิงได้ทุกนัดไม่เสียประตูเลยนะครับร่วมกับอาร์เซนอลลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลยังไม่เสียประตูในเวลานี้ในพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าเวลาที่ลิเวอร์พูลเจอกับทางปีศาจแดงนะครับปีศาจแดงอาจจะฟอร์มไม่ดีนะครับอาจจะลุ่มๆดอนๆไม่ค่อยคงเส้นคงวา แต่ว่าเวลาเจอลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าแมนยูมีลูกคึดนะครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็ต้องมารอดูว่าแมตช์นี้นะครับเทนฮากกับสล็อต มาวัดกันในเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่เชื่อนะครับว่าลิเวอร์พูลบุกมาเจอกับทางแมนยูเนี่ยไม่ใช่งานง่ายแน่นอนนะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ